สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับรายการไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับอัปเดตช่วงบ่ายสองนะครับพี่น้องตอนนี้น้องต้นข้าวสุปรียานะครับคะแนนก็ยังตามน้องฝ้าย พีรยาอยู่ สองหมื่น นะครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับโหวตต่อไปนะครับเพราะตอนนี้น้องต้นข้าวตกมาอยู่อันดับที่สองนะครับคะแนนห่างกันไม่เยอะนะครับพี่น้อง แต่สำหรับน้องแพทริกนะครับก็ตามน้องต้นข้าวอยู่ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่าสามคนในคะแนนก็ยังไล่บี้สูสีกันอยู่นะครับพี่น้องก็ยังไม่ห่างกันมากนะครับ ช่วงสองวันนี้คะแนนก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับผัดกันขึ้นผัดกันนำตลอดนะครับพี่น้องแสดงว่า เอฟ ซี ทั้งสามท่านทุกคนต่างก็มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับถึงแม้จะไม่ระดับเอเชียนะครับแต่ในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันโหวตต่อไปครับพี่น้องแอดมินเองก็โหวตทุกวันนะครับ คนที่โหวตไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานช่วยโหวตให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าการโหวตมันก็ถ้าคนแก่ก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์เป็นประจำนะครับก็ไม่ยากนะครับพี่น้องสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับเห็นรูปน้องต้นข้าวก็สแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับหรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับพี่น้องได้หลายทางนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวต่อไปนะครับยังเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นักร้องรุ่นพี่ของน้องต้นข้าวอย่างคุณต่ายอรทัยเองก็เคยทำมาแล้วนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันที่ใหญ่มากนะครับสำหรับน้องต้นข้าวและโปรไฟล์ของน้องต้นข้าวเองก็เป็นรองเยอะนะครับแต่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ต้องไปให้สุดนะครับ แล้วไปหยุดที่ ไทม์สแควร์นิวยอร์กนะครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวทุกคนนะครับช่วยกันโหวตผลักดันกันต่อไปครับพี่น้องข่าวนะครับน้องต้นข้าวฝากมานะครับฝากให้ช่วยโหวตวงโยธวาทิตนะครับประกวดรายการ บี ซี ที นะครับ บี ซี ที Grand National Championship นะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็ร่วมโหวตให้วงร่วมโหวตให้วงโยธวาทิตของน้องต้นข้าวนะครับเป็นวงโรงเรียนนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับพี่น้องน้องต้นข้าวฝากมาบอกนะครับพี่น้อง ข่าวนี้ก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่แอดมินก็ไม่ว่างทำคลิปลงนะครับพี่น้องก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับแต่เวลายังเหลืออีกเยอะนะครับสำหรับวงโยธวาทิต โรงเรียนของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ น้องต้นข้าวฝากมาบอกนะครับพี่น้องแอดมินก็แจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวทั้งสองอย่างเลยครับทางไทยรัฐอวอร์ดนะครับทางวงวงโยธวาทิตโรงเรียนนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้โปรแกรมงานของน้องต้นข้าวนะครับก็ไม่มีนะครับพี่น้องน้องต้นข้าวจะมีงานอีกทีก็วันที่ยี่สิบนะครับเป็นงานรับลมหนาวนะครับทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับชาร์จแบตโทรศัพท์ให้เต็มนะครับใครอยู่ไกลนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวได้นะครับที่ทุ่งคอกนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้แอดมินก็มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วงเย็นนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมคลิปแอดมิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง